สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ ตอนนี้จะพาทุกท่านมาเดินเล่นบนภูเขายามเช้ากันนะครับ ตอนนี้เวลายังไม่ถึงแปดโมงดีนะครับ เราจะเห็นว่ายังมีหมอกค่อนข้างจะหนา และข้างหน้าเราคือช้างป่า เรืองนาม ชื่อว่าพี่ด้วนวนาลีนะครับ ตอนนี้เราเจอเขาเดินจากเหวนรกมุ่งหน้ามาทางที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเบาบาง เพราะยังเช้าอยู่ และวันนี้ฝนตกด้วยนะครับ เข้าใจว่านักท่องเที่ยวอาจจะไม่หนาแน่น เราได้เจอพี่ใหญ่ต้องเรียกว่าใจดีนะครับ เขาสุภาพอ่อนน้อมมากนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาแสดงความก้าวร้าวใดๆ ถือว่าน่ารักมากทีเดียว เราจะเสนอคลิปของพี่ด้วนเรานี้อีกหลายคลิปนะครับ ส่วนคลิปนี้เราขอตั้งชื่อว่า ด้วนวนาลี นามนี้ที่ร่ำลือนะครับ เนื่องจากอยากจะให้ท่านผู้ชมที่ดูช่องของเราได้ทราบที่มาที่ไปของพี่ด้วนตัวนี้นะครับ พี่ด้วนตัวนี้เป็นช้างป่าเขาใหญ่ ที่ถือว่ามีความสมบูรณ์มากทีเดียวนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์เพศเลยนะครับ เป็นวัยฉกรรจ์ มีงาที่สมบูรณ์ จุดเด่นของเขาคือหางที่ขาดนะ เรียกว่าหางด้วนนะครับ จึงเป็นรอยตำหนิที่ใช้แยกแยะช้างนะครับ เขาจึงเรียกว่าตรงนี้ว่าพลายด้วนหรือพี่ด้วนนะครับ ส่วนที่เติมนามสกุลให้ว่าว่าวนาลีนั้น เราได้ข้อมูลจากพี่ช่างภาพว่า เนื่องจากปีก่อนหน้านี้ พี่ด้วนไปขอกินกาแฟที่ครัววนาลีนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าด้วนวนาลี ที่ร้านกาแฟแห่งนี้เมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่ม เราได้ข้อมูลจากพี่เจ้าหน้าที่ว่าพี่ด้วนก็มาเยี่ยมที่ครัวแห่งนี้นะครับ เขาน่าจะมาตามรอบที่ออกหากิน จึงกลับมาที่จุดเดิม น่าจะไปขอกาแฟกิน เราได้ข้อมูลว่าทั้งสองรอบเขาผิดหวังนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้บริการ นี่คือที่มาของพี่ด้วนวนาลีครับ เพราะเขาชอบไปที่ครัววนาลี ร้านกาแฟบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ถ้าท่านผู้ชมผ่านไปมาก็แวะใช้บริการได้นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเบาบาง แล้วก็ยังมีเพื่อนๆช่างภาพ ที่มาถ่ายภาพอยู่บ้างนะครับ มุมภาพที่ถ่ายดูเหมือนใกล้จริงๆค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ เพราะเราใช้เลนส์เทเลถ่ายจากด้านหลัง จึงดูเหมือนว่าเราใกล้ช้าง จริงๆช่างภาพทุกคนอยู่ในระยะปลอดภัยนะครับ แต่เลนส์ที่ถ่ายอาจจะมีการมองเห็นมุมภาพเหมือนใกล้นะครับ อย่างตอนนี้ครับที่เดินเข้าหาเรานะครับ เหมือนเขาจะชนกล้องเลยนะครับ นี่ถือว่าท่วงท่าสวยงามมากทีเดียวครับ นี่คือพี่ด้วนวนาลี บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ถ้ามีโอกาสไปท่องเที่ยว ก็แวะไปทักทายกับพี่ใหญ่เจ้าบ้านได้ ถ้ามีโอกาสดีก็จะจะได้เจอแบบนี้นะครับ แล้วเจอกับพี่ด้วนใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ